อืมนี่ขนมอะไรอะ
ไม่รู้
ฮะ
ไอติม
ไอติมเหรอฮาเบ้ป้าแก่แล้วนะ มามาหุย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 โอ้โห หุยค่อยๆนะเดี๋ยวแป๊บนึง หุย โอ้ยมีสามัน โอ้
ทำไมไม่เอาแม่ง
เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวกี้ก่อนดูก่อน เออมาดูก่อน อ๋อใส่นี่
ผงอะไรอ่ะ
นี่ไงฮันอันนี้มาผงใส่ก่อนฉีกผงใส่ อาซิฟถือใส่ไปให้หมดเลย อ่า
เดี๋ยวได้เหรอ
อ่าเสร็จแล้วก็
เดี๋ยวได้อะไร
อ่ะถือช้อน
ที่โชว์
เออฮะอ่ะใครจะคน
เอา
นั่นทุกคนเอง
อ่าจับจับดีๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวยี่กอนค่อยๆใส่น้ำ
น้ำเปล่าป่ะเนี่ย
น้ำเปล่าสิอ่ะ อ่ะคนๆ
บุ๊บ
โอ
เหมือนเป็น้
ยติมหกไอติมเอ้ย อันนี้หก มีคน ขโมยกินอุ้ยมันครีมเลยเป็นซอสครีมเลย อุ้ย อุ้ยเป็นป่ะ
เป็น
เฮ้ย คนให้ทั่วเลย มามามาดูดิมา นี่ไงไอติมเป็นอย่างนี้ โอ้โหโอ้โห
กระดึบกระดึบ
โอ้ยนี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องใส่น้ำเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะที่รัก
อย่าเพิ่งมันเป็นฟองมันบวม
ไม่ใช่มันยังมันยังไม่บวมสุดเลยลูกทำไมอันนี้
อีกนิดนึงฮันฮันนีฟ
อันนี้มันไฟมันฟูฟูก่อนสิลูก
อ่ะ
ต้องตีให้มันฟู
เอาตีตีก่อนตีก่อน อุ้ยอุ้ยตัวอะไรเนี่ย
กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระ
ไหน ได้เปล่า
ได้แล้ว
อุ้ยนี่ไงมันเป็นฟองขึ้นมาเลยมันบวม
อุ้ยแล้วมันกินได้ไหมอะที่รัก
กินได้สิ
มันคือ
อ่ะใส่ใส่
น้ำเปล่าไง
มันคือน้ำตาล
มันนะป่ามันขีมอ่ะใส่เต็มนี่ตำเต็มโอ้โหย
อุ้ยอันนี้ทำได้
เต็มเต็มโอ้โห
อุ้ยแต่ในรูปมันฟูกว่านี้นะลูกมันฟูอีก
นั่นมันใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้น
มันคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยอยู่นะ
ใช้ได้ใช้ได้ชอบไหม
เฮ้ยเก๋ดีอะ
ลองแตะนิดนึงดิ อ่ะบีบให้น้องหน่อยอ่ะซีไปใส่ติม
ที่บ้านนี้ขอชิ้นหน่อย
อืมขนมอะไรเนี่ยไปซื้อ ที่อัมพรมาไอติมเจลลี่
ตรงนี้
นี่
ไหน อุ้ย
นี่
อุ้ยเหมือนเลยอ่ะ อุ้ยเหมือนเลยเชฟ อุ้ยเชฟพนีฟอุ้ยนี่ให้ใครดีอันเนี้ย
เอาไม่ให้ปัง
เออให้บังให้บัง
ป๊าป๊ามา
เออโอ้ยเป็นไง
มันกินหอมมาก
กินไงเนี่ยเดี๋ยวดมกินไง กินเป็นไง กินแล้วอุ้ยใช้ได้ไหม
ใช้ได้มันกินมาเลยอ่ะมันกินเลย
เนี่ยโอ้ยยังกินคนเดียวเลย
และอันนี้ด้วย
อ่ะใส่ใส่ใส่ ฮาบีบเอาครีมด้วยสิ ไหนได้กินไหนครีมแล้วรสชาติเป็นไง อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมฮาซีฟอร่อยไหม
อร่อยเออที่เสียงสวยเลยอะ
เขาจะ มัน
เออซีฟเอายังสวยฮะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยอ่ะโอ้นี่ดูซีฟเอาชิมดิ
อันนี้หมดเลย
ชิมดิรสชาติเป็นไงไหนดูหน้า
มาม่าเลย
<laughs> มันไม่ใหญ่
มาม่าเลย
อ่าไม่ใหญ่ให้ให้บังนิบ
ไอ้ซิปกิน
ให้บังบีบไป
บีบ
บีบ
ลองไป
เบียร์
เลย
มายาคู
บีบไปใหญ่บีบชอบ
ไอ้เพิ่งบีบนี่ยาคู
อันนี้โอ้โห
เฮ้ย
เออใส่ใส่ว้า
เฮ้ยเลย
ล้มพัด ไม่เอาตกพื้นไม่เอาอันนี้อันนี้
กินทำไมล่ะลูก ไม่เอา มันตกพื้นแล้วอย่าไปกิน
ตกพื้นไม่เอานี่เอานี่อันนี้ไม่ตก
เป็นไงเปรี้ยวอ่ะ อร่อยทำอะไร
เปรี้ยว
เอาไม่ทิม
โอ้มันติดมือไม่เป็นไรกินได้เดี๋ยวป้าเอาทิชชู่ให้
อ่ะ โอ้เปรี้ยวไงนะ เปรี้ยวทำหน้าไง
อร่อยไหม อร่อย ลูกบอกอร่อยเธอ
นี่ไงอ่ะอ้ำ
อันนี้เอาไปตักที่พื้นกินอร่อย
โอ้อร่อยมากเลยมึงดูดิ
ป๊าป๊าเอ้ยจะ
นี่นี่พี่นี่
ทิชชู่เช็ดให้ลูก
อยู่ที่รถครับ
ไม่ได้ล็อกใช่ไหม
เอาเยอะๆเลย
ไปไป
ไหนนะคะ
นี่กินหมดไปแล้ว
ให้ไปล้างมือกับป๊าก็ได้ลูกปะ
อร่อยอร่อย อร่อยไหมเบ๊บ
นี่เราบอกป๊าป๊าอร่อยไหมคะ
เอาเลย
อร่อยแง่โอ้โห
ฟองตีอ่ะ
ไอ้ไหน
อ่ะแล้วมาม่าไม่ได้กินน่ะเอาแกะอันดิ
ธรรมะไม่ไม่ชอบ
ลองแล้วเหรอ
ก็เขากินแล้ว อืมไป อ่ะไป กินหมดเลยซดเลยยกซด ทำหน้า
มันต้องไปแช่น้ำแข็งกันบ้างมันถึงจะเย็นอ่ะ
เออแง่ มันจะไม่พอแท้จี ไปไปโอเคเดี๋ยวไปคราวหน้ามาทำกันใหม่ไหม อ่ะบ๊ายบายกัน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บเหมือนปลาปลาคาร์ฟอ่ะ <laughs>